สวัสดีครับ ก็เป็นอาทิตย์ที่ 8 ของการซ้อมเพื่อบางแสนแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น long run วันสุดท้ายของตารางแล้วครับ ก็วันนี้กะว่าจะ run สักวิ่งสักประมาณ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ ชิวๆละอ่ะ ตีไปโซน2โซน3ก็อาจจะมีวิ่งแบบ วิ่งดันเนินบ้างนะครับ เพราะวันนี้เรามาอยู่ที่ เราอยู่ที่ Peggy's Cove ก็คือ อยู่หาดคุ้งวิมานนะครับ วันนี้6:30ตอนเช้าครับ อากาศดีมากก็เดี๋ยวเราจะเริ่มวิ่งกัน จากทางนี้นะครับ วิ่งขึ้นไป ข้างบนนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะผ่านจุดที่ เป็นถนนที่สวยเส้นหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูมันจะเป็นสวยแค่ไหนนะครับ ตามกันมาเลย โอเค สตาร์ทแล้วครับ ก็จะ ช่วงแรกก็อาจจะ jog ๆไปก่อนนะครับ jog warm ไปก่อน ผมจะวิ่งเป็น loop นะครับ loop หนึ่งเนี่ยกลับมาจุดเดิมเนี่ยประมาณ 4 โลครึ่ง อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูครับ ตรงนี้ช่วงเช้าอยู่ก็ ถนนของเราครับ วันนี้คาดว่าน่าจะร้อนนะครับ เดี๋ยวรีบวิ่งรีบจบ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยว ระหว่างวิ่งไปก็จะบอก จะอัปเดตการบ้านของอาทิตย์นี้ด้วยนะครับว่า เราวิ่งอะไรกันมาบ้าง ทีนี้ไม่มี ปฏิทินนะ <laughs> เรา ดูกันในนี้เลย โอเคครับ อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ taper สุดท้ายแล้วนะครับ ฉะนั้นจำนวนการ ระยะการวิ่งผมจะไม่เยอะละ ก็คือ วันจันทร์เราก็หยุดปกติใช่ไหม ครับดูเราจะขึ้นเนินละ วันจันทร์เราพักปกติ วันอังคารผมไปวิ่ง โซน2ที่อยุธยานะครับ18 กิโล ก็ได้ โอเคไม่ซีเรียสไม่เหนื่อยมากกำลังดีแล้วก็วันพุธ เดี๋ยวเราวิ่งผ่านกัน วันพุธผมวิ่ง 10K เป็นโซน1นะครับ เบาๆ เพราะว่า วันพฤหัส ผมไปวิ่งinterval ครับ interval คือเซตเป็น2โล วิ่ง 430 ที่สนามกีฬานะครับ ก็วิ่งวนให้ครบ2อ๋อไม่ใช่2กิโลครับวิ่ง10นาที วิ่ง interval 10นาทีก็คือ ตั้งเป้าไว้430วิ่ง10นาที แล้วก็วิ่ง jog 1รอบระหว่างเซต ก็ทำได้3เซตตามแผนครับ จบละนั่นแหละครับคือวันพฤหัส ส่วนวันศุกร์ก็พัก วันเสาร์ผมก็มาที่นี่ครับ คุ้งวิมานมาถึงเมื่อวานเย็น ก็ได้ลองวิ่ง ละแล้ววิ่งสำรวจเส้นทางละ หนึ่งรอบ แล้วก็ วันนี้ครับวันอาทิตย์ จะวิ่ง long run นี่แหละครับที่เดิมนี่แหละ วิ่งสักประมาณ2ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงครึ่ง ก็น่าจะได้ประมาณสัก 20-25K ครับ โอเคนี่คือ แผนการวันนี้ของเราครับ แต่ หลังจากปล่อยตัวมา 500 เมตรครับ ดันเนินซะแล้ว โอเค รอบแรกเราจะจอกๆไปครับ เพราะว่า มันเช้าอยู่ ขอยืด กล้ามเนื้อยืดเส้นเอ็นยืดขาหน่อย โหลูกแรก เหนื่อยเลย โอเค เราขึ้นในลูกแรกมาแล้วครับ ต่อไปเราก็จะลงละ เช้ายังอากาศดีอยู่ โอ้ ลงแล้ว ดูครับ เขามี เลนปั่นจักรยานให้อย่างดีเลยครับ แต่เนินโหดอยู่เหมือนกันนะ คือรอบหนึ่ง ผมวิ่งเมื่อวาน4 โลครึ่ง ได้เกณฑ์ประมาณ70 กว่า เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ โอเค เรากำลังจะลง จากเนินลูกแรกครับ ก็จะเห็น เป็นคุ้งครับ เป็นอ่าวที่ สวยครับทำถนนสวยมาก ไม่รู้จะได้เห็น ชัดไหมครับจากกล้อง เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวชิดขวาดีกว่า จะได้เห็นชัดๆ นี่ครับมีคนมา เดินออกกำลังกายด้วยนะ นี่ขนาดยังไม่ร้อนนะครับ รู้สึกว่า เหนียวตัวแล้วครับ ลมทะเล ครับ อากาศใช้ได้ มืดเลย ก็ การซ้อมผมที่ผ่านมาครับ 8 วีคถือว่าทำได้ตามแผนนะ วันนี้ก็น่าจะจบ การซ้อมอย่างสมบูรณ์แล้วครับ ไม่รู้จะได้ 100% ไหม <laughs> แต่ก็ คิดว่าน่าจะโอเคแหละ เจอเพื่อนด้วย สวัสดีครับ ข้างล่างก็สามารถ ลงไปเดินได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู เราจะไปถึง นี่เขาเรียกอะไร เจ้าท่าจันทร์คุ้งวิมาน เราจะไปถึงเนินนางพญาครับ แล้วก็วกกลับ เนินนู่นเลยข้างหน้านู่นครับ ไปถึงก็เราวกกลับ เดี๋ยวกลับขึ้น ถนนเส้นเดิม โอเค ก็ วิวสวยครับ อากาศดี แต่นั่นแหละครับทะเลครับ ปกติของทะเลครับคือ ตอนนี้เหงื่อผม เกาะ ตามตัวแล้วแล้วก็ มันจะเหนียวครับ เป็นการมา ฝึกให้ชินด้วยนะครับเพราะว่าที่หน้า เราก็เจออย่างนี้แหละที่บางแสนนะ เจอทั้งเนินเจอทั้งอากาศแบบนี้แหละ ไหนๆจะ มาเที่ยวแล้วก็โอเค ซ้อมวิ่ง สภาพอากาศที่คล้ายของจริงด้วย จะได้ฝึกไปในตัวนะครับ โอเคเราจะถึง จุด เนินนางพญาแล้วครับ เดี๋ยวพอไปถึงก็ วนกลับแค่นั้นแหละแต่เราจะวน ขึ้นเขาไปอีกลูกนึงนะครับ ขากลับ โอเค ถึงแล้ว จุด ชมวิว เนินนางพญา เดี๋ยวพาวิ่งขึ้นไปดูหน่อยก็ได้ พาขึ้นมาได้ไหมหน่อยก็ได้ ไปดูวิวกัน ถึงแล้วครับ มี กิมมิกเล็กๆน้อยๆครับ ของกุญแจกันด้วย โอเค นี่ครับ วิว เกือบ 360 องศาเหมือนกันนะ นี่ครับสวยงาม ครับอีกฝั่งหนึ่งพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นละ โอเคเดี๋ยวเราวนกลับ ฝั่งเดิมนะครับ ครับนี่คือ ขากลับนะครับเมื่อกี้ เราเริ่มต้นจากโรงแรมใช่ไหมมาถึงนี้ก็ประมาณ2 โล เดี๋ยวเราจะวิ่งกลับทางเดิม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็นี่ครับ หากเราก็จะได้เห็นวิว สวยๆนะ นี่ครับใครอยากลองมาวิ่งนะครับ ที่ หาดคุ้งวิมาน ขามทะเลสอ จังหวัดจันทบุรีนะครับ มาได้ บรรยากาศดีครับต้องวิ่งตอนเช้าๆนะ คนยังไม่มา ครับ ก็ ถือว่าเป็น ถนนที่สวยงามครับสวยสวยจริงแหละ ด้วยสภาพ ภูมิประเทศของเขา มีโค้งสวยแล้วก็ ถนนด้วยครับถนนแล้วก็นี่ครับ การวาง หิน ที่เป็นกันไอ้ดินทลายก็สวย การ ทำถนนก็สวย ถือว่า สวยจริงๆ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะกลับทางเดิมนะครับขึ้นเขาลูกเดิมแหละ ก็ได้ทั้งไปทั้งกลับ แต่ว่าขากลับเราจะแวะ เลี้ยวขวาไปอีกทางหนึ่ง หลังจากขึ้นเนินก็จะเลี้ยวขวาอีกทางหนึ่ง มันจะได้บนลูปพอดี เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับสวยไหม ครับเราวิ่งก็ประมาณ เพจ 6ต้นๆนะครับ รอบนี้วอร์มอยู่ นะครับดูวิว เดี๋ยวเราจะขึ้นเขาลูกเดิมละ <laughs> เหนื่อยครับวิ่งที่นี่ ใช้แรงเยอะ แต่ก็ดี ได้ซ้อมขาซ้อมเขา โอเค กลับไปอีกรอบหนึ่ง กลับไปที่เดิม มันก็ชันนะครับแล้วก็สูงด้วยแต่ว่า ก็พอจ็อกได้อยู่ โอเค เราขึ้นมาถึง <laughs> ยอดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาข้างหน้านะครับ เพื่อวนไปอีกทางหนึ่ง รถคือ ขึ้นฝั่งนี้ไม่ได้นะครับ เป็นวันเวย์ แต่เราวิ่งนั้นไม่น่าเป็นไร มีทางวิ่งอยู่เลนหนึ่ง โอเค คือถ้าเราตรงไปคือ ตอนที่เราสตาร์ทใช่ไหมแต่ยังไม่ไปเราเลี้ยวขวา ขึ้นอีกเนินหนึ่ง เน้นดันเขาครับวันนี้ มันเพชรห้าครึ่งกันนะเนี่ย ครับบรรยากาศดี ครับ เลี้ยวขวามาสักพักนะครับแล้วก็เจอ ขึ้นเนินมาแล้วก็ มาถึงจุดสูงสุดแล้วครับ มี พระพุทธรูปนะครับ หันหน้าไปทางทะเล พระชนะมารศรีมงคล หลวงพ่อพระยืน ครับ ก็เดี๋ยวลง เขาละ จุดชมวิวก็สวยนะครับที่นี่ โอเค ลงครับลงเขา ค่อนข้างจะชัน ค่อยๆไปเพราะว่า เราไม่ได้ซ้อม speed นะ ลงเขาก็ได้ผ่อน เน้น uphill แล้วก็ คงความเร็วตอนขาลง ในพักพอดีแหละ ก็จะเห็นด้านหลังของโรงแรม เพกสกี้โคฟ ที่ผมพักนะครับ เดี๋ยวเรา จะวนต่อ ก็เดี๋ยวไปเจอกันหน้าโรงแรมเหมือนเดิม ลงเขามานะครับ ก็ตรงตรงตลอดเลย แล้วก็เรามาถึงแยกข้างหน้านี้ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายกลับไปเพื่อลงหาดเหมือนเดิม ก็จะเป็นวนลูป โอ้ มีเพื่อนเยอะเลย หวังว่าจะไม่เห่านะ โอเค สีเดียวกันเลย เย็นนะเพื่อน โอเคเป็นมิตรเว้ย <laughs> โอเค นี่แหละครับคือเลี้ยวซ้ายมา ก็จะเป็นทาง ลงหาด จุดเริ่มต้นของหาดนะครับ หนึ่งรอบ คิดว่าน่าจะประมาณ4 โล 5 4 โล 6นี่ครับ ทางลงหาด เจอเพื่อนอีกแล้วสอง แต่เยอะนะเพื่อน เยอะนะครับ โอเค นี่ครับคือ หน้าก็คือหาด คุ้งวิมานจุด เริ่มต้นของหาด โอ้โห มาดูกันครับว่า หนึ่งรอบ สภาพเป็นยังไง เหงื่อชุ่มแล้วครับ เหนียวตัวจริง แต่ดีครับ ได้ ฝึก ร่างกายให้ชินกับสภาพอากาศ เนาะก็ ถือโอกาสว่าเรามาเที่ยวด้วยแล้วก็มาวิ่งด้วย เดี๋ยวครบหนึ่งรอบเดี๋ยววน ต่ออีกสัก 2-3 เที่ยวครับเดี๋ยวผมขอไปกินน้ำกัน นี่ครับ หาดคุ้งวิมาน ถึงแล้ว มาเลี้ยวซ้าย ไปจุดสตาร์ทของเรา เจอพี่นักวิ่งด้วย สุดยอดครับพี่ ก็นี่นะครับ วนหนึ่งรอบ เราแวะเติม เกลือแร่หน่อย โอเคก็ประมาณนี้ครับ ได้เห็น บรรยากาศเนาะ บรรยากาศทะเล นี่ครับถึงละหนึ่งรอบ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวสวิ่งสักประมาณ 4-5 เที่ยวนะถ้าไหวนะก็ ประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงครึ่งแหละ โอเค เดี๋ยวผมเติมน้ำแป๊บแล้วก็เดี๋ยวไปต่อแล้วครับ ก็วิ่งได้ทั้งหมด 4.78 30 นาที ของรอบ30 นาที สวัสดีครับ